สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทั้งช่อง YouTube Goods Mystore15 ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะหากคุณชอบคอนเทนต์ในช่องนะคะวันนี้เป็นอีกวันที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังประเด็นที่น่าสนใจหลังจากที่มีคำถามมาจากหลังไมค์นะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็ add ไลน์ดิ pimja41 มาได้นะคะในหลายคนที่ add เข้ามาแล้วทักสอบถามในเรื่องของการรับเข้ากลุ่มตอนนี้พิมพ์ยังไม่มี นโยบายที่จะรับใครเข้ากลุ่มนะคะ ยังไม่รับเนื่องจากว่าหากกรณีที่รับก็คือจะต้องพร้อมเพราะว่าช่วงนี้พิมพ์งานค่อนข้างที่จะยุ่งแล้วก็คือต้องเตรียม สำหรับการหาฝรั่งเข้ามาก่อนนะคะในหลายคนก็ถามว่าเฮ้ยต้องเสียเงินเท่าไหร่ในการเข้ากลุ่มอย่างที่แจ้งไปในไลฟ์เมื่อวานนะว่า กรณีที่จะรับเข้ากลุ่มนั้นนะคะแล้วก็เก็บเงินนั้นคือคุณจะต้องได้แชทกับฝรั่งนะคะคุณจะต้องได้แชทกับฝรั่งจะไม่มีแบบประมาณว่าเฮ้ย ต้องเข้ามาในกลุ่มนะเก็บค่าเงินอะไรต่างๆคือทำไม่ได้นะคะทำแบบนั้นไม่ได้วันนี้อยากจะมาพูดหัวข้อประเด็น5ข้อแก้ยังไงเมื่อพลาดทำสิ่งนี้กับฝรั่งอันนี้สำคัญแล้วก็สำคัญมากหลังจากที่มีน้อง inbox มานะคะว่าเขาพลาด ทำสิ่งที่มันแย่มากๆนะคะแย่มากๆแล้วทีนี้ก็คือเขาไม่สามารถที่จะ move on กับสิ่งนี้ได้เพราะเขากลัวมันเป็น มันเป็นดาบสองคมมาหาเขา สิ่งที่จะแก้ไขนะคะมันมีวิธีนะคะ เรื่องนี้นะคะพิมอยากจะเตือนนิดนึงนะคะว่าในหลายคนอาจจะเคยทำแต่กรณีเนี้ยมันหนักนะคะมันหนักมากแล้วก็ทำไม่ใช่ทำครั้งเดียวทำหลายครั้งนะคะหากกรณีที่ผู้ชายนั้นจะ record วิดีโอของคุณเพื่อเอาไปขายให้กับเว็บโป๊หรือว่าเว็บอื่นๆเขาก็สามารถที่จะทำได้นะคะข้อแรกเลยนะคะที่พิมอยากจะบอกนะเมื่อคุณพลาดทำไปแล้ว พิมพ์พูดแค่นี้คงไม่ต้องบอกนะว่าทำอะไรนะ ข้อแรกนะคะก็คือหยุดติดต่อผู้ชายทุกช่องทางอันนี้สำคัญแล้วก็สำคัญมากๆนะคะว่าหากกรณีที่คุณติดต่อผู้ชายผ่านทาง Facebook และ Facebook ของคุณนั้นสามารถที่จะแท็กขึ้น นี่ก็คือแบบว่าเมื่อเขาแท็กเรามาปุ๊บมันจะมาเด้งหน้า Facebook เราทันที กรณีนี้พิมพ์แนะนำให้คุณนั้นบล็อกผู้ชายออกแล้วก็ไปเข้าไปตั้ง setting ทั้งหลายนะคะใน setting นะคะไม่ให้ใครแท็กคุณได้ เพราะอะไรเพราะว่าหากกรณีคุณปล่อยให้คนแท็กได้เหมือนกรณีเคสที่พิมพ์มา ลงในเนี้ยคัมภีร์หาแฟนฝรั่งที่เขาคบเป็นแฟนกับฝรั่งทางออนไลน์แล้วทีนี้ผู้หญิงก็พลาดโชว์นะคะพลาดทำในสิ่งในหลายอย่างสุดท้ายท้ายสุดผู้หญิงรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ work on ก็เลยตัดสินใจที่จะเทผู้ชายแต่ผู้ชายไม่จบผู้ชายตัดสินใจที่จะเอารูปเอา record เอาวิดีโอทั้งหลายที่คุณทำให้กับเขาทางออนไลน์ มาแท็กแล้วมันก็ขึ้นโชว์หลาหน้า Facebook ของคุณ ญาติเพื่อนฝูงญาติโกโหติกาเห็นหมดว่าคุณมีพฤติกรรมแบบไหน นะคะ อันนี้พิมพ์จะเตือนไว้นะคะว่าให้คุณบล็อกผู้ชายออกไปทุกเส้นทาง ทุกเส้นทางการติดต่อ ไม่ว่าจะอีเมล ไม่ว่าจะอะไรต่างๆบล็อกออกไปหมดไม่ต้องตอบอีเมลทั้งนั้น เพราะบางกรณีนั้นผู้ชายสามารถที่จะเอามาแบล็กเมลคุณ แต่การที่เรานั้นตัดสินใจที่จะบล็อกยกเลิกการติดตั้งแท็กทุกอย่างออกไปหมด นี่คือมันจะเป็นการที่ save เราที่สุด อย่างที่พิมพ์เคยบอกนะคะว่าหากคุณคิดให้ดีๆนะ ไม่สมควรที่จะรับผู้ชายคนไหนเข้าทาง Facebook ส่วนตัวของคุณ เพราะใน Facebook ส่วนตัวในหลายคนมีบ้าน มีครอบครัวมี เพื่อนฝูงในนั้นเยอะนะคะอันนี้บอกไว้ ข้อที่2นะคะ หากเป็นไปได้เปลี่ยนชื่อ Facebook เปลี่ยนออกไปนะคะ เปลี่ยนออกไปแล้วก็ซ่อน โปรไฟล์ ซ่อนโปรไฟล์ก็คือแบบว่าไม่ให้ใครหาคุณเจอนะ พิมพ์เข้าใจนะว่าในหลายคนนั้นจะติดการเล่น Facebook แต่หากกรณีนี้นะคะ คุณจำเป็นที่ต้องหยุดก่อน คุณจำเป็นต้องหยุดต้องเยียวยาของจิตใจของคุณก่อน เพราะสิ่งที่คุณทำไปนั้นมันผิดมหันต์ มันผิดมากและทีนี้ก็คือโอกาสที่มันจะเป็นดาบสองคมที่จะมาทำร้ายเรา มันมีกรณีที่พิมพ์เคยเล่าไปในหลายคลิปนะว่าผู้ชายนั้นนะคะ เอารูปของผู้หญิงนะ แล้วก็คือส่งไปให้ในหลายคน ที่คือผู้ชาย stalking อ่ะ ก็คือเหมือนสะกดรอยดูผู้หญิงว่าพฤติกรรมผู้หญิงมีบ้านมีเพื่อนมีอะไรต่างๆในหลายคน แล้วก็คือสุดท้ายผู้ชายมันก็มาแบล็กเมลสิ่งที่พิมจะบอกนะคะ เปลี่ยนชื่อ Facebook แล้วก็ซ่อนโปรไฟล์ของคุณออกไปสักเดือน 2 เดือน 3 เดือนนะคะ เพื่อที่จะให้เราเหมือนเราหายไปจากโลกออนไลน์นะคะ หายไปจากโลกออนไลน์ต้องโพสต์ทางออนไลน์โซเชียลมีเดียว่าคุณจะเป็นที่ต้อง คุณ มีความจำเป็นจะต้องหายไปนู่นนี่นั่นบอกเตือนเขาไว้นะคะ ข้อที่3นะคะ โพสต์เตือน ในหลายคน บอกว่าหากกรณีที่เขาเป็นเพื่อนคือ พวกนี้นะพวกผู้ชายพวกนี้นะ มันจะเข้าไป add เพื่อนๆคุณ แล้วมันก็จะดูให้คุณบอกว่าคนนี้เป็นสแกมเมอร์นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆอย่าไปเชื่อในสิ่งที่เขาบอกเขาอะไร เพราะอย่างกรณีที่พิมพ์เคยเล่าไปนะว่าผู้ชายมันเอารูปนี้ส่งไปให้เพื่อนๆผู้หญิงดูแล้วมันก็แบล็กเมลสุดท้ายท้ายสุดก็คือจ่ายให้มันเป็นล้าน2 ล้านมันก็ไม่พอ สุดท้ายผู้หญิงต้อง จบชีวิตตัวเอง อย่างน่าสงสาร พิมพ์ไม่ต้องบอกนะคะว่า สิ่งที่ผู้หญิงทำมันทำอะไรบ้างนะคะ มันไม่ใช่แค่รูปอย่างเดียวนะ มันไม่ใช่แค่วิดีโอธรรมดาที่แบบกับชุดวันเกิดมัน beyond than that นะคะ ก็คือมันมากกว่านั้น มันมากกว่านั้น ดังนั้นนะคะ ก็คือ ต้องขนาดนั้น ข้อที่4นะคะทำใจแล้วก็ move on ในหลายคนก็บอกว่า เรานะไม่ใช่คนเด่นคนดัง เราไม่ใช่คนดังนะ หากกรณีที่ผู้ชายมันทำแบบนั้นมันเอา record วิดีโอของเรา คือมันเห็นทั้งหน้า เห็นหน้าเห็นหมดนะมันเห็นหมดนะคะ แล้วทีนี้ก็คือมันจะทำยังไงได้ คือเราทำอะไรไม่ได้ต่อให้คุณทุกข์ใจจนตาย คุณก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันพลาดมาแล้วอะเหมือนกับน้องคนนี้นะคะเขาพลาดแล้วทีนี้เขาก็ทุกข์เขาไม่สบายใจ เขาเครียดเขาแบบเขาก็ถามพิมพ์นะว่าเขาจะทำยังไง คือมันทำอะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะสิ่งที่คุณทำนะมันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว และตอนนี้นะคะ สิ่งที่เราจะ เจอก็คือหนึ่งล่ะผู้ชายมันเอาวิดีโอไปขาย สองล่ะมีคนเห็นวิดีโอของเรานะคะวิดีโอของเราที่เราทำพฤติกรรมแบบนั้น นะคะ มันมีแค่สองทางที่คุณทำได้แค่นั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือต้องทำใจแล้วก็ move on ให้เป็นบทเรียนราคาแพง บทเรียนราคาแพงให้กับในหลายคนจะได้ไม่ตกหลุมพลาดทำบางคนก็บอกว่าเฮ้ยผู้ชาย เขาให้เราทำแค่เพียงก็ให้น้ำออกแค่นั้น มันไม่แค่นั้นหรอก คุณเชื่อนะว่าทุกครั้งที่มีผู้ชายที่ขอให้คุณทำอะไรแบบเนี้ย เจตนาลึกๆมันเพื่ออะไร มันบางคนมันไม่ได้มองแค่ว่าเฮ้ย เพื่อที่จะทำแค่นั้น แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายมันไม่ได้เอากล้องมันไม่ได้ record วิดีโอ หน้ากล้องเขาไว้นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะดังนั้นนะคุณทำอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่ทำได้ก็คือทำใจทำใจแล้วก็คือ move on ให้เป็นบทเรียนราคาแพงให้กับในหลายๆคน เพราะตอนนี้ต่อให้คุณทุกข์ใจจนตายนะคะ คุณก็แก้ไขไม่ได้เพราะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว มันเป็นอดีตที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ พิมพ์จะบอกและเตือนเพื่อนๆไว้นะคะ ว่าอย่าหาทำแค่รูปวันเกิดมันก็หนักแล้วนะ แต่นี่วิดีโอ reaction นะคะ ที่ทำตามที่เขาบอกเนี่ยอันนี้มันหนักกว่า มันหนักกว่าจริงๆ ข้อสุดท้ายนะ เขาบอกว่าเคสนี้เขาบอกว่าเขาเลิกติดต่อกับผู้ชาย เขาเลิกติดต่อกับผู้ชาย คุณต้องทำใจนะ เคสสุดท้ายเลยว่าหากวันหนึ่งที่กรณีที่คุณไป แชทกับผู้ชาย อย่างที่พิมเคยเล่านะว่ามันมีเคสหนึ่งนะที่ผู้ชายนั้นรู้สึกซีเรียสกับผู้หญิง ผู้ชายเข้าไปค้น รูปนะคะ เข้าไปค้นในเว็บ porn ของต่างประเทศนะคะ ว่ามีผู้หญิงคนนี้อยู่ไหม หากกรณีที่ ชะตาคุณนะคะ มันไปโดนผู้ชายแบบนั้น แล้วไปเจอ ผู้ชายที่เขาค้นคุณเจอ คุณก็จำเป็นต้องทำใจนะว่าหากวันหนึ่งที่คุณเจอรักแท้หรือว่าเจอคนที่คุณรัก แล้วผู้ชายจะ dump คุณจะเทคุณ เพราะเขาไปเจอพฤติกรรมของคุณแบบนี้ในเว็บพวกนั้น คุณก็ต้องทำใจ คุณโทษใครไม่ได้นะคะสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นคุณโทษตัวของคุณเอง ดังนั้นพิมพ์จะบอกนะคะว่าอันไหนที่คุณคิดว่ามันไม่ work อย่าไปหาทำเพราะทำไปแล้วมันแก้ไม่ได้ มันแก้ไม่ได้ นะคะ มันแก้ไม่ได้ บางคนก็บอกว่าเนี่ย เรา เขาเป็นแฟนเราอะเขาเป็นแฟนเรา คือคนที่รักเราเขาจะต้องไม่ให้เราทำพฤติกรรมพวกนี้นะ ไม่ให้ทำพฤติกรรมพวกนี้ ดังนั้นนะให้เป็นบทเรียนราคาแพงให้กับในหลายคน ไม่ต้องให้พิมพ์บอกลงเจาะลึกนะว่าเขาทำอะไร บอกคร่าวๆแค่นี้ทุกๆคนน่าจะรู้ เพราะว่าโตๆกันแล้ว <laughs> โตๆกันแล้ว สิ่งที่เราพลาดไปไม่มีวันที่จะแก้ได้นะ ไม่มีวันที่จะแก้ได้สิ่งที่ทำได้ก็คือให้เป็นบทเรียนราคาแพงแล้วก็อย่าหาทำอีกนะคะ วันนี้ก็มา break down 5 ข้อนะ คือพิมพ์ไม่มีแนวทางที่จะ บอกอะไรได้มากกว่านี้นะคะ ได้มากกว่านี้ เพราะสิ่งที่ทำไปแล้วก็คือมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ มันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วคุณก็ ไม่รู้ว่าผู้ชายนั้นเขาคิดอะไรอยู่ แล้วเขาจะทำอะไรต่อไปกับวิดีโอของคุณ ไม่มีใครตอบได้นะคะ คนที่ตอบได้ก็คือผู้ชายนะคะ คนที่ตอบได้คือผู้ชายแค่นั้น ดังนั้นนะคะ ฝากไว้นะคะว่าอย่าหาทำ นะคะ มันไม่จำเป็นว่าเราจะเป็นคนสวย เราเป็นคนขี้เหร่หรือว่าอะไรนะคะ แต่ก็คืออันไหนที่มันไม่คือเราก็ไม่ทำ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำมาตลอดเวลา บางครั้งนะ เราจมอยู่กับความรู้สึกผิดนานๆ มันก็เป็นความทุกข์นะคะ เป็นความทุกข์ เราก็จำเป็นที่ต้อง move on นะ เราทำอะไรไม่ได้แล้ว ทำอะไรไม่ได้ ถึงทำได้ก็คือทำใจนะคะ ทำใจ โอเคนะคะ ใครอยู่ขึ้นมาได้ค่ะ คุณยลดา คุณดอกฟ้า คุณโสภานะคะ คุณทิพานะคะ ค่ะ คุณแค่พอเพียง คุณอุนะคะ คุณสุชาดา คุณเมเมนะคะ จ้า คุณ สาริวงศ์นะคะ ค่ะ คุณมาริลาค่ะ พี่ปายค่ะ คุณทันชนก แล้วก็คุณเคพิงนะคะ อย่างที่แจ้งไปนะว่ายังนะคะ จ้า คุณจุฑาพร ยังไม่ รับใครเข้ากลุ่มนะไปหาฟอก่อน วันนี้ว่าจะไปจะติดต่อฟอคนที่เคยคุยนะ แต่ลองดูว่าแกจะว่ายังไงนะคะ คุย ไม่เคยคุย ไม่ใช่ใครเคยคุย ไม่แกติดต่อมานะ พิมไม่เคยคุยกับแก <laughs> ยังไม่เคยคุยกับแก แฟนพิมพ์นะให้เก็บ database แล้วนะคะ ว่าจะทำแบบไหนนะคะ แฟนนั่นแหละเขายุว่าน่าจะทำ matchmaker หรือว่าจะทำเว็บนะคะ แต่ คือต้องยอมรับนะคะ ว่าพิมพ์ไม่ค่อยมีเวลา งานล้นมือนะคะ ว่างานทำอะไรมั่งนะคะ ออกแบบเสื้อขายใน Redbubble Etsy นะคะ แล้วก็ เลี้ยงลูกนะคะ แค่นี้ก็หมดวันแล้วนะ <laughs> แค่นี้ก็หมดวันไปแล้วนะคะ แล้วเมื่อวานหนูน้อยนะวางไม่ลง วางไม่ลงหอบกันทั้งวันนะคะ เขาเกิดอาการแบบว่า ไม่ยอมเล่นคนเดียวนะคะ เขาอยากให้แม่อุ้มตลอด แม่ก็อุ้มทั้งวัน คือเหนื่อยมากนะ ไม่มีใครช่วยนะ มันเหนื่อยมากๆนะ มันเหนื่อยมากๆสำหรับการเลี้ยงลูกที่ไม่มีใครช่วยนะคะ แฟนเขาก็ทำงานนะคะ ก็ทำงาน ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะ คำถามจากหลังไมค์นะ เดี๋ยวพิมพ์ขอตอบก่อนนะว่า คุณภัสนันถามว่าเขาคุยกับฟอมาอิตาลีมา2 ปีแล้ว plan แต่งงาน ในปี 65 กุมภาพันธ์ยังไม่เคยเจอกันในชีวิตจริง แต่คุยในวิดีโอคอลกันทุกวัน อยากรู้เรื่องเอกสารสำหรับแต่งงานจดทะเบียนต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง สิ่งที่พิมพ์จะบอกนะว่าหากคุณไม่เคยเจอฝอในชีวิตจริง การพูดคุยเรื่องแต่งงานนี่มันค่อนข้างที่จะ ไม่รู้สิ มันไม่ make sense สำหรับพิมพ์อะต่อให้คุณคุยกันมา10 ปี คุณไม่เคยเจอกันในชีวิตจริง คุณก็จะไปแต่งงานคนนี้ไม่ได้อะ คุณต้องเคยเจอกันในชีวิตจริง สิ่งที่จะบอกนะคะก็คือหากฟอจริงจังซีเรียสใน relationship ให้ผู้ชายมาเจอคุณหลังจากที่คุยกันไป2 เดือน 3 เดือนเนี่ย ผู้ชายสมควรที่จะมาเจอคุณแล้วนะหากคนนี้เขาซีเรียสใน relationship มากนะ เพราะอะไรอย่างน้อยๆเราจะได้รู้ว่ามันจะไปต่อด้วยกันได้ไหม นะคะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่เราคุยแล้วมาเจอกันในชีวิตจริงมันจะคลิก อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นเรื่องจริง ไม่อย่างนั้นพิมพ์จะไม่ออกไปเดทถึง10 คน บางคนพิมพ์แค่ไปเห็นหน้า พิมพ์ยังรู้สึกอึดอัดมากนะคะ อึดอัดมากเพราะที่ตลอดเวลาที่เราคุยกันมา6 เดือนนี่ผู้ชาย เป็นคนดีน่ารักมาก แต่พอมาเจอกันในชีวิตจริงมันไม่ใช่ นิสัยในหลายอย่างมันไม่ออกทางออนไลน์ พอเรามาเจอกันในชีวิตจริงแล้วมันพัง อย่างพิมพ์เคยเขียนในคัมภีร์หาแฟนฝรั่งนะ ว่าผู้ชาย นะคะกับผู้หญิงคนนี้คุยกันมาเป็นปี แล้วผู้หญิงเตรียมที่จะบินมาอเมริกา เตรียมเอกสารเตรียมอะไรจดทะเบียนสมรสเปิดหมด วันที่ผู้ชายเท้าแตะไทย เขารู้สึกเลยว่าเขาไม่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้ แผนการทุกอย่างพังหมด พังหมด ดังนั้นจะบอกว่าไม่ต้องไปเสียเวลานานถึง2 ปี ยังไม่เคยเจอกันเลยนะคะ ให้ผู้ชายเข้ามาเจอกับคุณก่อน เจอคุณแล้วค่อยไปคุยเรื่องวีซ่ามัน เรื่องวีซ่านี่มันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันง่ายนะหากคุณอาจจะบินเข้ายุโรปนะ หากคุณจะบินเข้ายุโรป มันง่ายกว่าบินเข้ามาโซนอเมริกานะ ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบ รีบที่สุดก็คือให้ผู้ชายมาเจอคุณ มาเจอคุณให้ได้นะคะ มาเจอคุณก่อนนะคะ อย่างคนนี้นะคะเขาบอกว่า เขาคบ กับคนสเปนอยู่มีอาชีพเป็นหมอ5 เดือนแล้ว พิมพ์ตอบไปว่าหมอจริงหรือหมอปลอม หายไปเลยนะ <laughs> นะคะ หายไปเลยนะคะ ดูหน่อยนะว่าหมอจริงหรือหมอปลอมนะ หมอจริงหรือหมอปลอม มีคุณดีเด่นมาถามว่าต่างประเทศมีคนเสียสติเดินเร่ร่อนเหมือนประเทศไทยไหม มีค่ะที่ต่างประเทศคนจนจนจริงๆนะคะ จนจริงๆนะคะ รวยก็รวยจริงๆนะคะ แต่ว่าเขาก็มีแบบช่วยเหลือกันนะคะ ช่วยเหลือกัน มีคุณพัทริพรมานะคะ หลังจากที่พิมพ์มาลงในเรื่องของ สิ่งแปลกๆในสังคมฝรั่ง แกก็บอกว่าขอบคุณทำให้เข้าใจสังคมมากขึ้นว่าทำไมเวลาข้างบ้านมีงานเลี้ยงเขาไม่เคยชวน ทำไมเขาต้องชวนคุณน่ะ <laughs> บ้านข้างๆพิมพ์เขาก็ชวนนะคะ บ้านข้างๆพิมพ์เขาก็ชวนนะคะ แต่นั่นหมายความว่าเขานะวางเขาไม่ได้ทำอาหาร แต่หากกรณีที่เขาทำอาหารเองอะไรพวกนี้นะคะ เขาจะเซต เพราะอะไร เพราะในต่างประเทศนะคะ เขาไม่ชอบ เขาชอบการวางแผนนะ แล้วก็คืออาหารเหลือพวกนี้นะคะ ก็คือมันไม่ใช่แบบบ้านเรานะ ไม่ใช่แบบบ้านเราที่แบบทำอาหารนี่แบบเต็มเลยเลี้ยงกินกันอะไรต่างๆ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ในต่างประเทศมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ วัฒนธรรมมันต่างกัน ต่างกันแล้วก็ต่างกันมากนะคะ จ้าคุณสมรนะคะค่ะ จ้าคุณวรลักษณ์นะคะค่ะ คุณบางออน คุณพลอยลี่นะคะ คุณนูแวนนะคะ คุณวรลักษณ์นะคะ มีไม่ใช่เพื่อนนะคะ ไม่ใช่เพื่อน เขาเปิดเว็บเดทออนไลน์หาคู่ เขาจะให้พิมพ์แนะนำอยู่ พิมพ์คาดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะ ที่พิมพ์จะแนะนำเว็บนะ พิมพ์เข้าไปดูแล้วนะคะ เว็บเขาค่อนข้างที่จะ professional มากนะคะ ตัวนี้นะ เขาค่อนข้างที่จะลงทุนเยอะเหมือนกัน นะคะ professional แล้วทีนี้เขาก็จะทำ matchmaker พิมพ์เข้าไปดูคร่าวๆแล้ว ยังไม่เจาะลึกนะ ยังไม่เจาะลึก เพราะยังไม่มีเวลาที่จะเข้าไปดูลึกๆนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ก็ลองดูก่อนนะ เดี๋ยวมาแนะนำว่ายังไง เว็บเขานะคะ เล่นฟรี 3 เดือนนะคะ หลังจากนั้นเสียเงินนะคะ หากพิมพ์จะทำเว็บไซต์นะ พิมพ์จะให้เล่นฟรีก่อนนะคะ แต่พิมพ์ต้องหา budget ก่อนนะคะ <laughs> budget ก่อนนะคะ เพราะว่าเข้าใจเลยล่ะว่าการที่เราจะต้องเสียเงินเลยโดยที่มันไม่มีฝอในนั้นนี่มันยากนะ ไหนหลายคนก็มาถามพิมพ์นะคะ ว่าจะต้องเสียเงินเท่าไหร่เข้ากลุ่มอะไรต่างๆนะคะ คืออย่างที่บอกนะว่ามันต้องมีฝอและฝอนั้นพิมพ์ก็ต้องส่งให้คุณนะ ถึงจะเก็บเงินนะคะ แต่หากจะไปเก็บเงินเลยทำไม่ได้นะทำไม่ได้ มันไม่ใช่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะ ก็จะถูกเท่าไหร่ นะคะ จ้าคุณรัตนาค่ะ คือหากเจอคนงี่เง่าเราไม่ต้องไปคุยมากนะคะ เททิ้งไปนะคะ จ้าคุณสมรนะคะ พิมพ์ออกคลิปไปก่อนหน้านั้นนะสังคมแปลกๆในสังคมฝรั่งนะบอกว่าเพื่อนนะ เพื่อนพิมพ์ที่เขาไปทำงานเสิร์ฟอาหาร คือเขาได้เงินเยอะมากนะคะแต่มันก็เหนื่อยนะคะทำงานเขาได้วันวันหนึ่ง300-400เหรียญนะคะเขาก็ชอบเอาตังค์เข้ามาโชว์นะ <laughs> โพสต์ลงในอินเทอร์ เฟซบุ๊กนะแล้วทีนี้ก็พิมพ์ก็บอกว่าเพื่อนนะก็คือคิดว่า เสียดายเวลาที่เรียนแล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะมาคอมเมนต์ว่า ธันวานี่เขาจะครบ 25 ปีก่อนหน้านี้เคยคิดจะกลับไปเรียนให้จบป.ตรีจะได้มีงานมั่นคงทำแต่ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ทำงานเก็บตังค์หาช่องทางไปอเมริกา พิมพ์จะบอกนะคะจากปริญญาตรีจากปริญญา3ใบนะที่พิมพ์มี พิมพ์จะบอกว่า ให้คุณเรียนให้จบปริญญาตรี เพราะหากเดชะบุญนั้นคุณสมัครกรีนการ์ดลอตโต้ผ่าน นะคะแล้วคุณถูกจับฉลาก คุณไม่มีปริญญาตรีคุณจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอเมริกา และการที่เรามีปริญญามันก็เหมือนกับว่ามันเหมือนมีองค์ความรู้หรือว่ามีความรู้คือคนเรามันต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าคนที่มีความรู้กับคนไม่มีความรู้เวลาพูดเวลาอะไรต่างๆนี่มันจะแตกต่างกันนะคะเวลาคิดอะไรออกมามันจะแตกต่างกันหมด ยกตัวอย่างเช่นนะ คุณไปแต่งงานกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะ มีความรู้หรือว่าอะไรต่างๆนะแล้วเราไม่มีความรู้เวลาเราแสดงความคิดเห็นอะไรผู้ชายจะไม่ค่อยอินกับคุณนะ ดังนั้นพิมพ์จะบอกว่าคุณไม่รู้อนาคตว่าชาตินี้เราจะมีโอกาสได้มาอเมริกาไหมสิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือเรียนเอาไว้ก่อนเรียนเอาปริญญาไว้ก่อนแล้วเราค่อยมองหาช่องทางเพราะว่าผู้ชายฝรั่งบางคน เขาอาจจะแคร์เรื่องการศึกษาบางคนเขาไม่แคร์แต่คนที่เขาจะมาสร้างครอบครัวในยุคปัจจุบันนะพิมพ์บอกเลยนะคะว่าส่วนมากจะแคร์เพราะอะไรเพราะหากเขามีความรู้แล้วเราไม่มีความรู้เลยนะคะเราไม่ได้จบอะไรจบแค่ม.6 อะไรต่างๆผู้ชายจะมองว่าที่เราไม่เท่าเทียมกับเขาหรือว่าอะไรพวกนี้นะ ดังนั้นนะคะก็คือ เรียนไว้ให้ดีที่สุดนะคะมีความรู้มีปริญญาไว้ดีที่สุดเวลาเรามาแล้วคุณสามารถจะมาเทียบโอนเรียนต่อเรียนเสริมสวยเรียนนู่นเรียนนี่หรือว่าเวลาอะไรพวกนี้นะคะ มันดีกว่านะคะมันดีกว่า อย่างพิมพ์เรียนตั้ง3ใบนะ <laughs> เรียนจนผมงอกนี่เพื่อนพิมพ์ยุให้พิมพ์ไปเรียนพยาบาลเนี่ยพิมพ์บอกแกจะบ้าเหรอฉันเรียนมาเกือบตลอดชีวิตนี่ผมฉันนี่มันจะไม่เหลือหัวงอกแล้วนะเนี่ยนะคะ มันจะไม่เหลือหัวงอกอยู่แล้วนะเนี่ย ก็คือเรียนก่อนนะคะเรียนก่อนให้มีปริญญาไว้ก่อนนะคะ จ้าคุณดุกดิกนะคะ ค่ะคุณออนนะคะค่ะพี่ปายมันต้องเรียนนะคะเจ้าคุณโยลดาต้องเรียนนะคะต้องเรียนใครมีคำถามนะคะเดี๋ยวพิมพ์ไปแล้วอีก2 นาทีนะคะ แฟนพิมพ์นะให้ทำ database ไว้แล้วนะคะสำหรับสาวๆเดี๋ยวพิมพ์ต้องไปหาทีมงานก่อนเมื่อคืนก็คุยกับแฟนนะว่าพิมพ์จะเป็น one man show ไม่ได้นะคะพิมพ์ไม่มีเวลา <laughs> มันต้องมีทีมงาน อย่างเว็บไซต์ที่พิมพ์จะมารีวิวแนะนำนะคะ เขามีทีมงานตั้ง 5 คนนะคะ ตั้ง 5 คนเขามี CEO เขามี Co-founder นะ ตอนนี้เขาก็จะขยับไปทำ matchmaker แล้วนะคะเขาจะไป รับหาคู่เขาทำคือเขาทำเป็นเครือข่ายใน network ของเขานะคะ คือเขาลงทุนจริงจังนะคะคือเขาไม่ใช่ one man show แต่โดยส่วนตัวพิมพ์แล้วพิมพ์นะชอบ one man show แต่พิมพ์ไม่มีเวลานะคะไม่มีเวลา เรียนไว้ดีที่สุด เพราะหากกรณีที่เราจับฉลากได้กรีนการ์ดนะกรีนการ์ดลอตโต้คุณจะมาไม่ได้นะ คุณสมบัติคุณไม่ผ่าน เพราะคุณไม่มีปริญญาตรีนะ ไม่มีปริญญาตรี พิมพ์นัดเรียนปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็มาอเมริกาก็มาเรียนอีกนะคะ
You gotta get ready for work.
เดี๋ยวโอเคนะคะเพื่อนๆใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะ เดี๋ยวพิมพ์ จะต้องหาเวลาที่จะจัดการในคอนเซ็ปต์พวกนี้นะว่าจะทำแบบไหน แต่ว่าวันนี้จะลองเข้าไปทักฝอที่เขาเคยทักมานะคะ เคยทักมา ว่ายังไงนะคะ เผื่อจะได้มีฝอมาส่งให้สาวๆคุยต่อนะคะ พอผู้ชายพี่ผู้ชายคนไทยนั้นก็เหมือนแกชอบ หนึ่งในสาวที่พิมพ์ส่งไปให้นะ <laughs> เหมือนชอบเห็นคุยกันอยู่นะคะเห็นคุยกันอยู่โอเคนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันแค่นี้นะคะ ก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ ใครจะให้ทำในรูปแบบไหน pattern ไหนนะคะ ก็บอกมาได้แต่จะเพศรับเข้ากลุ่มแล้วเก็บเงิน ไม่อะค่ะ จะเก็บเงินก็ต่อเมื่อ ส่งฝรั่งให้คุณได้คุยนะคะจ้าคุณสุวพัฒน์นะคะโอเคนะคะราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ตัวน้อยไม่โชว์นะคะ พี่ปายเขาเล่นอยู่นะคะจ้า
Where's Dada?